สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผม ก็มาหานะครับเซียนพะเนียดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เห็นบอกว่ามี พะเนียดแบบใหม่นะครับ เป็นอย่างไร <laughs> ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลยว่ามาหาถ่าย นะครับให้พี่น้องดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นการออกแบบนะครับ แบบใหม่อีกนะครับ จะเป็นอย่างไรครับนี่ครับพ่อกองครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดี
สบายดี
สบายดี
ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆ
หมานไหมหมานไหมนกช่วงนี้
บ่ค่อยหมานแล้วมันบ่ได้ไปต่อ
เออต่อยากไหมว่านกบ้านเรานาทามนี่
โอ้ยต่อยากคักหลาย
ขนาดนาทามนี่เนาะ
อืมต่อยากขนาดเขาหลายๆเนาะ
อืมไม่คึกเหรอ
อืมฮึเขามากมาจอลอย
เออแล้วก็ออกใช่ไหม
ไปเลยอืมอืม
เห็นนกต่อเราคู่ใส่ก็บินออกเหรอ
บินหนี
โอ้ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะครับโอ้ต่อยากนะครับแถวผมอยู่ยิ่งยากนะครับเป็นนกโคกนี่โอ้โห นกโคกนกผูกินยาก ยอมยอมยอมเลยครับเอาละทีนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูแบบพะเนียด แบบใหม่ของพ่อกวางเป็นอย่างไรนั้นก็ มาดูอันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับพี่น้องครับ นะครับยังไม่มีเจ้าของ นะครับพะเนียดเอ้าเป็นไม้อะไรพ่อนี่ไม้
ไม้สัก
ไม้สักนะครับ
อืม
เอ้าทาสีแล้วนี่ได้ยังไงพ่อ
ทาสี
โอ้
มันจะจืดโพดนะสีมันจืด
สีมันเป็นยังไงมันออกทองเกินไปหรือยังไง
เหลืองเหลืองเออมันเหลืองเหลือง
มันเด่นเกินไปใช่ไหม
เออมันเด่นเด่น
เออก็เลยหาวิธีการโดยใช้อะไรนี่สีอะไรแลกเกอร์หรือว่าอะไร
สแลก
อ๋อสแลกเกอร์ลง
อืม
เพื่อกบ
กบ
สีให้มันแบบให้ให้มันออกคล้ายๆไม้หน่อยใช่ไหม
สีมันจักหน่อยเออ อืม
นะครับผม นะครับเป็นไม้สักนะครับ ยาวเท่าไหร่เพราะมันยาวกว่าที่ผมเอาไปนั่นนี่
เม็ดสิบ เม็ดสิบ
เมตรสิบอืมว่าอยู่ครับพ่อกองเคยทำผมนี่เมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดประมาณนี้
อืมอืม
อันนี้เมตรสิบนี่ยาวอยู่ครับพี่น้องครับพอดีแหละผมว่าพ่อกองนี่ นะไม่สั้นจนเกินไปแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปขึ้นง่าย นะครับขึ้นง่าย
มันเบาเนาะไม้สักเบาดี
อ่าไม้สักนี่เบาอยู่แล้วนะครับผมนี่ นะครับอันนี้เอาทำไมดำแบบนี้ลวด
ใส่
ลวดนี่ลวดอ่าพ่นสีใช่ไหม
เออพ่น
ทาสีหรือพ่น
เออพ่น
พ่นด้วยสเปรย์ใช่ไหม
สเปรย์
สเปรย์สีดำด้าน อ
ดำด้านื
ม
คันว่าพ่นมันอันนั้นเด้
มันจะออกเป็นยังไงพ่อ
มันแดงจึงครึ่ง
โอ
ขี้สนิม้เนาะมันเป็นขี้สนิม
อ๋อหมายถึงว่าพ่นเพื่อที่จะกบสนิมกันสนิม
กันเออ กันสนิม
นะครับนี่ ตะไคร่เบอร์อะไรนั่นนี่เบอร์อะไรเชือกเบอร์อะไร เบอร์อะไรเบอร์
ลังเก่า
เบอร์เก้า
อืม
อ่าบ้านเราเรียกว่าลางเก้าลางเก้าคือเบอร์เก้านะครับ
อืม
อืมอันนี้ก็ปกตินะยังไม่มีเจ้าของเนาะ
ยังยัง
นะครับราคาอยู่ที่
สองพันสอง
รวมส่งฮะ
สองพันสองรวมส่ง
รวมส่งนะครับสองพันสองนะครับส่งได้ทุกที่
ได้
นะครับอินเดียส่งไหม ส่งอินเดียไหม ไปส่งเนาะ
มาเล่มาเล่เคยไปเลยเด้
ฮะ
มาเล่ไปเอาไป ไปส่งไปให้หมู่มันปัตตานี เรา มันส่งต่อไปพุ่น
ไปมาเลเซียนี่
ส่งเออส่งไปมาเล่ไหม
ได้ได้คุยกับเจ้าของหลักเขาไหมหรือไม่
ว่า มันไล่มาถามมันโทรมา
ไม่ไม่หมายถึงว่าเจ้าของที่เขาเอาพระเนตรพ่อกองไปที่อยู่มาเลนี่ได้คุยกันไหม
บ่าย
อ๋อได้คุยกับคนไทยที่อยู่ในไทยดิ
เออคนไทยอยู่หมู่มันอยู่นี่
โอ้โหดังไกลไปถึงมาเลเซีย
เออ
อืมเขาไปใช้แล้ว
โอ้ยเอาไปแล้ว
อืม
มันมันสิสองอันเต
นี่เหรอที่ออกมาเลนี่
เออเออ
โอ้โห
บ่สองตัว
ตอนแรกก็ไม่เชื่อใช่ไหมตอนแรกว่า
บ่เชื่อแล้วว่ามันมันก็ว่ามันสิเอาไปให้หมู่มัน หมู่มันอยู่ไสอยู่มาเลว่าซั่น
แล้วเขาบอกไหมว่าต้องส่งต่อไปอีกใช่ไหม
เออมันต้องมันส่งต่อ ขายมัน สองพันห้าร้อย พุ่นเด้
อื
พะเนียดตัวนั้น
ม ครับ
แต่ว่าค่าส่งสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบบาท
อืมโอ้โหดังไกล
อืม
ไปที่มาเล สองอันแล้ว
สอง
เจ้าเดิมคนเดิม
คนเดิม
อือหืออันนั้นเป็นไม้อะไรไม้มงคลเหรอ
เออเออ
โอ้เป็นไม้มงคลเนาะไม่ใช่ไม้สัก
อืม
อืม
ไม้มงคล
โอ้โหครับพระเนตรประกองไปอยู่ที่มาเลแล้วนะอ่าตอนนี้ถ้าคุยกันรู้เรื่องผมว่าน่าจะมีออเดอร์เข้ามาอีกนะแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ผมบ่รู้เรื่องเลย
อ่าไปเรียนพิเศษหน่อยสิพ่อ
<laughs>
<laughs> เออไปเรียนพิเศษหน่อยอ่า เรียนพิเศษเพิ่มเติมภาษามาเลเซีย
เออบาลุมบาเละเออ
นะครับเอาละอันนี้คือ พะเนียดทั่วไปนะของพ่อกองนะครับทีนี้แปลกยังไงครับเรียกผมมาดูนี่มันแปลกยังไงเพราะเอาถามก่อนมันเป็นยังไง
เขาว่าเอามันกัน
ใส่ไปนกออกไปตามทางเลยหรือยังไง
เออ เออมันนั่นเอามากันทั้งหลังไว้นะเพราะว่ามันเป็นข้างนี่มันปล่อยเลยแม่นบ่ล่ะ
<laughs> อืม
อืมมันเป็นเถียนปล่อยไปเลย
เถน
เออ
เถนสองทางเหรอ
ทางเดียว
เถนทางเดียว
เออเถียนทางเดียวตบแปะข้างนี้
อ๋อ
ข้างสั้น
ผมนึกว่าแปลกใจคือนึกว่าเอานกต่อใส่แล้วบินออก <laughs> ไม่ใช่เนาะ <laughs> เอามาดูครับพี่น้องครับเอาแซวเล่นนะครับโอ้นี่เหรอ
อืม
เอามันก็ปกตินี่ก็เหมือนอันเมื่อกี้นี่
เออ
ใช่ไหมนี่
ทางนี้มันสิเป็นเถียนในครู
ฮะ
มันสิเป็นเถียน ทางนี้เถียนเออ
โอ้ นี่นี่เป็นเถน
อ่า
เนี่ยครับพี่น้องครับเถนนี่เราจะดูตรงนี้เลยนะครับนี่คืออ่าถ้าเป็นเถนนี่คือลักษณะการวางคอนเนี่ยมันจะเสียบเข้าตรงกับแม่พะเนียด
อ่า มันจะเป็นเถียน อ่า อืมอืม
เนาะอันนี้คือเถนนะครับนี่สมัยก่อนเล่นแบบนี้เลยนี่ของพ่อกองนะครับอ่าถ้าไม่ดูด้านหลังนะครับอ่าก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนเถนธรรมดานะครับเอ้ามันมีฝั่งท้ายอีก
เออ
อันนี้เป็นแบบยังไงนี่
ตัวแปะธรรมดาเนี่ยเออ
โอ้ขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย
เออเพียงนี้แหละมันจะอยู่ในระยะนี้แหละ
อืม
ให้มันคุ้มหลังไว้นะ
คล้ายๆว่าฝั่งหนึ่งเป็นเถน
เออ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นคล้ายๆว่าตบธรรมดา
เออตัวธรรมดา
โอ้ แล้วมันจะได้ศูนย์ไหมล่ะพ่อทีนี้มันจะได้ศูนย์ไหมหมายถึงว่ามันจะเบี้ยวจะเอียงไหมถ้าเกิดตรงนี้โอ้แน่นอนครับแน่นอนครับโอ้ตรงนี้
เขาบัดเวลาเขานั่นเขาก็ทวงเออ เออทวง
ลง ต้องวัดระยะนะพ่อเนาะประมาณนี้เจาะนี่นี่พี่น้องครับ
เออทวง
ประมาณนี้นะแต่ถ้าตรงกลางเหมือนที่เราแบบทำสองอ่าสองหน้านี่ไม่ได้เลยเอียงนะพ่อเนาะ
บ่ได้ เอียง
เอียงแน่นอนนะครับอืม โอ้เป็นแบบใหม่นะครับอันนี้ถ้าเป็นเถนคือมันจะเวลาเราขึ้นพะเนียดตาข่ายก็จะมาอยู่แบบแนบตรงนี้เลยก็คือเถน
อืม มันแนบเลยนะ
นะครับอันนี้เถนนะครับฝั่งนี้ก็ขึ้นกันกันข้างบนอีกต่างหาก
อืมกันขึ้นมาฮอดนี่ละขนาดนี้ละ
อ๋อ อันนี้คิดคิดเองหรือว่ายังไงเนี่ยพ่อ
คิดเอง
คิดลองทำดู
เออสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิเฮ็ดไว้แต่ใส่เจ้าของมันสิได้ใส่บ่
อืม ยังไม่เคยทำอันนี้ทำอันแรกเลย
หลังแรก
โอ้เออครับสมกับที่มาถ่ายอยู่ครับมาตั้งไกลนึกว่าจะเป็นแบบไหนนะเป็นแบบนี้ก็ถือว่าแปลกใหม่นะ
ครับ
อ่าเพราะว่าถ้าเป็นอ่าเถนก็คือเถนไปเลย
อืม
นะครับถ้าเป็นสองสองหน้าแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ไปเลย
ครับ
นะครับอันนี้มันจะเป็นเถนฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตบแบบฝั่งแบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยเถนดูตรงนี้นะครับคอนมันจะอยู่ที่แม่พะเนียดเลยแต่ถ้าเป็นตบแบบนี้ก็คือเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเสียบเข้าตรง
อืม
ตรงลวดตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่นี่นี่เนาะพอเนาะ
อืม
นี่แหละมันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ลงแม่พะเนียดเหมือนเหมือนเหมือนเถนนะครับนี่
อืม ตัวตัวเทนี่มันสิแนบลงมาพี่เนาะ
นะครับอ๋อ ครับมาตัวเถนนี่คือมันจะมาตรงนี้นะครับแนบลงมาตรงหาคอนตรงนี้ นะครับอ้าว ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องครับมาดู สูตรใหม่หาไปนะว่าเนาะหาไปหาไป อันนี้เท่าไหร่นี่ยาวเท่าไหร่นี่ทั้งเอาฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งที่เป็นเถนนี่เท่าไหร่นี่
ข้างนี้ หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเซน
เออ
ความยาวตรงนี้
เออหกสิบเอ็ด
นะครับ ฝั่งนี้เท่าไหร่นี่
สามสิบสาม
ฝั่งนี้เอ้าก็ก็ไม่ยาวสั้นๆเองนะครับสามสิบสาม
อืม
ทีนี้ตั้งแต่หัวจนถึงตรงนี้เท่าไหร่พ่อ เมตรเท่าไหร่
เมตรยี่สิบสามเส้น
เมตรยี่สิบสามเซน โอ้ยาวมากพี่น้องครับ เถนสมัยที่ผมเล่นสมัยก่อนสมัยปีนนะคือเถนนี่ก็แค่เมตรยี่สิบเท่านั้นเองไม่เกินนี้สักที
เออเมตรยี่เออเมตรยี่สิบ
นอกนอกจากจะสั้นกว่านั้น
มิตรสัน
อาจจะเมตรสิบเก้าอย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะสิบแปดสิบเจ็ดอย่างเงี้ย แต่อันนี้ทั้งหมดเลยคือยี่สิบสามนะเมตรยี่สิบสาม
อืม
โอ้โหเกินมาอีกสามเซน อืม นะครับอ้าวแปลกใหม่นะครับผมนึกว่า อันนี้เหลือไว้อย่างนี้ใช่ไหมนี่พ่อ
<laughs> ยังไม่เสร็จ
เหลืออย่างนี้เป็นไงนี่เรียบร้อยเลยออกเหลือ
<laughs> เรียบร้อย
เออเอาเออนึกว่าจะเป็นแปลกใหม่แบบนี้นะครับเออเหลือเหลือไว้นกนกต่อออกนะครับเอาแล้วพี่น้องครับก็ถือว่า มาดูของแปลกนะครับโอ้ผมก็นึกว่ายังไงนะครับมาดูโอ้เป็นแบบนี้นี่เองนะครับเห็นฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นตบธรรมดาฝั่งหนึ่งนะครับผมเอาละก็สนใจนะครับสำหรับพะเนียดสองสองหน้านะครับตรงนี้นะครับอ่าก็สามารถติดต่อได้ในราคา
ผู้ใดอยากได้ก็
ยี่
ติดต่อมาเออ
ยี่สิบสองแดงรวมส่งนะครับเนาะตรงนี้อันนี้ล่ะมีเจ้าของยังนี่
ยังยัง
อันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของเหมือนกัน
เออยัง
ติดต่อได้
ติดต่อได้ถ้าอยากจะได้
ตั้งไว้เท่าไหร่
ก็ คงจะพอๆกันน่ะ
พอๆกันนี่หมายถึงยังไง อันนี้ยี่สิบสองอันนี้สิบสอง
ยี่สิบสอง
โอ้ยี่สิบสองเท่ากัน
เออ
เออ
ก็ ราคาพอๆกันนั่นแหละ
ครับอืม อ่ะก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับหาสูตรไปเรื่อยครับการทำมะเนียดนี่คือ อ่าบางทีเราอาจจะยังไม่เคยทำนะนะมันอาจจะดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้เราไม่เราไม่รู้นะครับก็ต้องหาไปเรื่อยนะว่าเนาะอ่าจะได้เป็นความรู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว
เออ
ข้อดีมันแบบนี้ข้อเสียมันแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับอ่าแต่ว่าผมว่าโอเคอยู่นะคืออย่างน้อยก็ฝั่งนี้ก็ยังพออุ่นใจอยู่นะครับ
เออ เออ มันมัน
แต่ฝั่งนี้ก็ เป็นไงไม่ไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่
บ่ค่อยอุ่นใจปานใดเด้
<laughs> สู้แบบนี้ไม่ได้
มันมามัน เออ
นะครับไหนพ่อลองลองขึ้นที่ของผู้กองนี่ขึ้นให้ดูที่สองฝั่งเนี่ยมันคุมมันคุมกรงพะเนียดเยอะไหม นะครับ เอาขึ้นสองฝั่งเลย อ่า
สามก้านสี่ก้านมั้ง้
อืม โอ ครับฝั่งนี้ก็ประมาณสักสามก้านนะพ่อเนาะ
อืม
นะครับสามก้านถ้าเป็นหนาก็สามถ้าบางก็สักสี่
อืม
ได้นะพ่อเนาะ
ได้ได้
อ่าบางบาง นะครับเนี่ย
ประตูประตู
ประตู
อืม
ทำจากประตูโค้งวัด
ทำจากวงกบไม้ประดู่
<laughs> โอ้โหมีล็อกแล้วทุกวันนี้ล็อกหมดแล้วครับพี่น้องครับ
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเราไปมันเกี่ยวเกี่ยวกับต้นไม้ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเองนะครับไปเกี่ยวแล้วเปิดอย่างนี้นะครับนกต่อออก
อืม อืม <laughs> ปล่อยช่อง
ไม่รู้เรื่องว่านกตัวเองไม่ขัน
<laughs>
<laughs> เออก็เป็นธรรมดาครับอ้าวนี่คือกดลงมาอย่างนี้ก็ตามสูตรเดิมครับนี่ครับดีดขึ้นนะพ่อเนาะ
อืม
อ่าถ้าเกิดดูนี่คือปุ๊บแล้วก็ดีดขึ้นกดลงปั๊บอย่างนี้ครับไม่มี
อ่า
นะครับไม่มีออกนอกจากท่านจะลืมปิดเท่านั้นเองออกแน่นอนนะครับผมเอาแล้วพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับถือว่ามาเยี่ยมพ่อกองด้วยนะก็มาดูพะเนียดทรงใหม่นะครับที่แกนั่นนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ
<laughs> ติดต่อเข้ามาอ่า
สั่งได้สั้นยาวสั่งได้หมดนะพ่อเนาะ
อ่าสั้นสั้นยาวสั่งได้
อ่า แบบ เห็นอย่างเช่นมีอาจารย์ท่านหนึ่งก็มาสั่งเถนสองหน้าเลย
เออสองหน้า
อันนั้นเท่าไหร่นะเมตรเท่าไหร่เมตรห้าสิบ
ห้าสิบห้า
<laughs> เมตรห้าสิบห้านะครับผมอ่ารุ่นพูดง่ายว่า สะพายไม่ได้ต้องแบกเอา
แบกเอา
เหมาสามล้อไปเลย
ใส่ขวงบ่ได้รถรถกระบะใส่ขวงบ่ได้
นะครับอ่า เอาก็ว่ากันไปอยู่ที่ความชอบนะครับผมก็ไว้มานี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องโอ้แต่ว่าอย่าลืม วันนี้ดังไกลถึงมาเลเซียแล้วก็ไม่ธรรมดาครับต่อไปก็จะไปเรียนภาษามาเลแล้วเนาะ
เออจะไปเรียนภาษามาเลยแล้ว
เอาโอเคโอเคได้สักคำไหมล่ะว่า
บ่
ฮะ
<laughs> บ่
ได้สักคำไหม
บ่บ่รู้จัก
ไม่ได้เลย <laughs> เราจะติดต่อเขายังไงล่ะค้าขายยังไง
มันมันต้องผ่านนายหน้า ผ่านนายหน้า
เออ ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อใจผู้ทำคลิปนะครับผมสำหรับผมกับพ่อกองนะครับนานๆทีมาเจอกันก็ขำอย่างนี้นะพ่อเนาะครับผมสวัสดีครับพ่อกองครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ